อ่ะมาครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่ะแนะนำตัวอีกสักทีมา
ครับผมซีนะครับ
ผมคีนครับโรจน์เป็นจินครับ
ผมเป็นเจโรมครับ
อ่ะจากซีรีส์เรื่องอะไรครับ
ซีรีส์เรื่องไหนใครว่าพูดไม่ถูกกัน Head to Head ครับ
อืมเป็นไงบ้างซีรีส์
ซีรีส์เรื่องนี้เหรอครับเป็นไงบ้าง
สนุกครับบอกเลยสนุกมาก
สนุกใช่
เป็นไงเราได้รับบทยังไงนักแข่งมาเราต้องขับรถไงเรื่องเนี้ยใช่ไหม
ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่นักแข่งไม่ใช่นักแข่งแค่ชอบแข่งรถ
หรือยังไงแค่แข่งรถกันเฉยๆ
ใช่
ใช่
อืม
ใช่
เป็นคนเป็นเด็กสองคนที่ชอบแข่งรถแล้วก็เลยไปเปิดสนามแข่งเอ้ยไปแข่งสนามแข่งจริงๆแล้วก็เกิดอุบัติเหตุ
เป็น
อืม
ทำให้เจโรมเริ่มเห็นนิมิตอะไรต่างๆนานาขึ้นมาใช่ครับ
อืม
แต่เอาก่อนว่าอะไรทำให้ชื่อเรื่องคืออะไรทำให้ไม่ถูกกัน
นั่นสิครับ
ยังไงทำไมไม่ถูกกันอ่ะ
ต้องอาจจะถามคนเขียนนิยาย
ก็นั่นดีครับเหมือนเขาเหมือนเขารู้ว่า
เออ
อนาคตว่าพวกเราจะไม่ถูกกันแน่ๆเขาก็เลยตั้งชื่อไว้เลย
อ๋อ อ๋อเหรอ
อันนี้แบบ
อ่า
อันนี้งงเหมือนกัน
เออ
เอ้ยตอนแรกเราเห็นเอ้ยมันเราจะไม่ถูกกันยังไงนะเอ้ยเออไม่ถูกกันจริงๆด้วยหรือว่าเป็นเพราะชื่อเรื่องหรือเปล่าก็ไม่รู้
เออ เออ
อันเหมือนใครไม่
เอาเดี๋ยวนะ
อันนี้
ถูกกันนะ
เดี๋ยวนะตัวจริงก็ไม่ถูกเหรอ
หมายถึงเจโรเออหรือว่าหรือ
เออ
ตัวจริงก็ไม่ถูกกันเหรอ
เอาเหรอ
เออ
ไม่หมายถึงว่าคีไม่ถูกกับจาว่าไง
อ๋อ
อ๋อ ลึกซะด้วยนะครับเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
นึกไม่ทันกันเลยทีเดียวเชียว เล่นแบบว่าอ๋อนึกว่าคิงกับซีอ๋อไม่ใช่คิงกับจาว่า
ไม่ใช่เป็นแต่ว่าโอ้โ
เออ
เร็วมาก
ห
อืม เอาไปเห็นบอกว่าอ่ะมันสนุกสนุกตรงไหนบ้าง
สนุกตรงไหนสนุกทุกตรงครับ
ทุกตรง
ผมรู้สึกกับเป็นซีรีส์เรื่องที่ตั้งแต่เคยดูมาเป็นซีรีส์เรื่องที่ครบทุกรสเลยเพราะว่าปกติมันจะแบบว่ามีโรแมนติกแล้วจะมีดราม่ามี comedy แต่เป็นอันนี้มันเพิ่มเข้ามามี
เออเออ อ่า อ่า แฟนตาซีเนาะเออ
แฟนตาซีด้วยแล้วก็มีตีกันด้วยผมรู้สึกว่าตีกันกับโรแมนติกอาจจะไม่ค่อยได้เห็นบ่อยสักเท่าไหร่อะอันนี้ตีกันหยิกหัวกันโหด่าพอแล้ว
อืม อ่า อืม
ได้มันแบบแต่เพราะเราเนี่ยตามแบบตามเนื้อเรื่องไงมันเป็นตามเนื้อ
ตัวครับหนึ่งสองสาม เออใช่แบบว่า
เออ
เรื่อง
ด่ากันแบบว่าสนั่นหวั่นไหวเลยครับแบบว่าทุกซีนต้องมีคำว่าไอ้
อืม อืม
นี่มี
อ่า
แน่นอนใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่
แสดงว่าอยากตีกันมานานแล้ว
ก็รู้สึก อาจจะยัง
เอาอยาก
เพราะว่า
เอาเป็นว่าสนุก
เพราะว่า เหนื่อยมาก
เออ
เป็นจินเหนื่อยมากเป็นจินเหมือนเอาเออกับหมูมารวมกันนะครับ
อืม
อืม
เพราะว่าจินคือ energy เยอะด้วยแล้วก็ aggressive ด้วย
อ่า
เราไม่เป็นตัวเองมั้งเหรอ
อืม
ฮะ
เออมีคีนอยู่ในนั้นไหม
เออมีคีนอยู่ในนั้นมั้งปะ
ไม่มีเลยครับเหนื่อยมากทุกวันที่
เชื่อไหมพี่เชื่อปะ
ทุกวันที่เข้าอ่ะคือเหนื่อยมากทุกวันคือแบบ
เออเหนื่อยมาก
oh my god แต่ก็สนุกแต่ก็เหนื่อยมากเหมือนกันแบบว่า
อ่า
มันรู้สึกมัน aggressive ตลอดเวลาเลยครับใช่
อืม ยืนยันว่าไม่มีคีนในนั้นเลย
มีก็ได้พี่ถ้าพี่อยากให้มีขนาดนั้น
ยืนยันว่าไม่มีคีนในนั้นเลย
ตอนนี้เริ่มจะมีละเริ่มจะมีแล้วพี่
พี่ถามซีก็แทนก็ได้เอาพี่ถามซีแทนก็ได้มีไหมซีมีไหมมีคีนในนั้นไหม
เริ่มมีนิมิตละเออถามซีดีกว่า
มีอยู่แล้วแต่เจ้าตัวอาจจะไม่รู้
โอ้
อ๋อ
เหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรเหมือนเข้าถึงบทบาทจนลืมไปว่ามีตัวเองเล่นอยู่ในนั้นเป็นแบบตัวละครไปเลย
เออ อ๋อ อืม
มันแบบมันแฝงขึ้นมาอย่างนี้เรื่องเหรอ
มันแฝงเข้าไปในนั้นเออ
แล้วเราตกใจไหมเขาเข้าถึงบทบาทได้ขนาดเนี้ย
เออ
ตกใจตกใจมาก
ใช่ไหม
เล่นถึง
เออ
ทำถึงเล่นถึง
ครบรถ
ครับ
หันไปดูหน้าเขาด้วย
ว่ายังไงก็ว่าอย่างนั้นนะครับ
อ่ะแล้วซีเราเป็นไงบ้างความสนุกของเราเป็นไงบ้าง
ครับสนุกสนุกเรื่องนี้เหมือนว่าเราได้เล่นไปอีกบทบาทหนึ่ง
อืม
ก่อนหน้านี้จะเล่นเงียบๆมาตลอด
อ่าอ่า
ใช่มาเล่นเป็นอีกเรื่องหนึ่งก็ เงียบเรื่องสองเงียบเรื่องแรกก็เงียบแต่เรื่องสามก็คือแบบเริ่มสนแล้ว
อืม อืม
สนุกสนุกเหมือนเล่นเป็นตัวเอง
อ่าเริ่มเป็นตัวเองได้
เออเริ่มเป็นตัวเองเริ่มเป็นตัวเองขึ้นมา
แต่เขา energy เขาหมดเร็วกว่าสองเรื่องแรกนะ
ยังไงยังไงจำลองเหตุการณ์
เพราะเรื่องนี้เขาต้องปกติเรื่องแรกผมขับขี่จักรยานปั่นแบบไม่มีอะไรกั้นเขาขี่มอไซค์มีที่กั้น
อ่า เออ
อ่า
เรื่องที่สองเขานอนอย่างเดียว
อืม
หลับในห้องนอนในห้องผมวิ่งวิ่งวิ่ง
อืม
อืม
วิ่งวิ่ง
อืม
เรื่องนี้ผมวิ่งเขาก็วิ่ง
เออ
อ่า
เรื่องนี้ปกติเขา
ถึงเวลาที่ต้องวิ่งกันบ้างแล้ว
ปกติแบบว่ามันจะมีตัวใดตัวหนึ่งมันแบบว่าเป็นคนใดคนหนึ่งเป็นดำเนินเรื่อง
ใช่ต้องใช้กำลังหน่อย
อ่า
อันนี้ดำเนินเรื่องคู่ผมแบบ
อ่าอ่า
เออ
yes
เออ
จะได้รู้แล้วว่าที่ผมโดนเป็นยังไงแต่มันก็แบบไม่ได้รับเยอะขนาดนั้นมันก็แบบเป็นคู่ๆไปก็แบ่งๆผมก็แบบว่าได้เบาขึ้นบ้างมีซีมาช่วยใช่ครับ
เป็นยังไง อ่า อืม อืม
ใช่ส่วนตัวก็สนุกดีครับ
ครับแต่ก่อนอันนี้คนอาจจะเข้าใจว่าซีแบบพอรับบทนิ่งๆเข้าใจว่าซี
ใช่
ใช่
นิ่งมาตลอดอะเรื่องเนี้ยมัน
อืม
อืม
คือเผยความเป็นตัวเองแบบให้แฟนๆได้เห็นแบบเต็มที่เลยปะ
ใช่เวลาผมอยู่กับเพื่อนก็คล้ายๆประมาณนี้แหละครับแต่ว่าอาจจะมีบางมุมที่อาจจะไม่เหมือนตัวจริงใช่
อืม
อืม
มีบ้างแต่ความซนความกวนโอยเพื่อนก็
อืม
ในประมาณนี้
ประมาณนี้ครับ
ประมาณ
แหละครับ
ประมาณนี้
นี้เลย อืม
ใช่เวลาอยู่กับเพื่อน
อืม
ใช่
ทุกคนจะได้ประจักษ์
อืมประจักษ์
ประจักษ์ว่า
สายตา
ใช่
ว่าใครพูดยังไง
ดูไว้ซะว่าจริงๆซีก็ไม่ได้นิ่งเหมือนกัน
อ๋
นี
เออ
่
อโอ้ยเขาสู้มือเนาะสู้มือ
เขาสู้มือเขาสู้มือครับ
เออ
สุดๆเลยล่ะพี่
เออมันสะใจนะทุกคนได้เห็นมุมที่ฉันรู้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออผมไม่สะใจผมรู้สึกว่าขอนิ่งๆเหมือนเดิมเถอะ
เออ
อ้าว
<laughs>
เอา
ยังไงอ่ะ
ผมเหนื่อย
เหรอ
รับมือยากเหรอเวอร์ชันเนี้ย
แล้วมือยากครับเดี๋ยวนี้เล่นเอาใหญ่ไปเรื่อยๆทุกวันทุกวัน
หรอ
อยู่ดีก็แบบอยู่ดีไม่น่าเชื่อวันนั้นพี่เขาบอกอยู่ดีซีแบบมันวันนั้นถ่ายกันติดกันหลายๆวันแล้วซีก็แบบเออพี่เหนื่อยเนาะแล้วซีก็แบบกรี๊ดผมก็ฮะ
เออ อ่า
ไม่ได้กรี๊ดเขาเรียกว่าล่าอย่างเงี้ยตะโกนขึ้นมาเออ
อ๋อแบบเออแบบ
เออ
เออ
บูทไงบูทเป็นการแบบ
อ้า
เออ
เออ
อะไรเงี้ยพี่เป็นแบบอ้าอะไรประมาณนั้นผมก็แบบผมไดยินแบบว้าว
บูทเป็นการบูทตัวเองอืม
น่าจะหนักเหมือนกันนะพี่ <laughs> ผมเลยแบบเอ้ยซีกับนิ่งๆก็อาจจะดีนะอะไรเงี้ยแต่ก็ดีครับทุกคนได้เห็นมุมใหม่ๆของน้องซี
เออเออ เออ เออ เออเราต้องรับมือเวอร์เขาเวอร์ชันนี้ปะ รับมือเขาเวอร์ชันนี้ยังไงปะ
ผมก็นิ่งใส่เลยพี่
อ๋อเหรอถ้าเขาพูดแล้วเราเริ่มนิ่งเลยเหรอ
ใช่แต่ ถ้าเขาพูดผมก็ <laughs> ผมก็เดินไปกินข้าวต่อ
เขา เขา
แต่เรานิ่งได้จริงๆเหรอ
ไม่ได้พี่ไม่ได้
เออ
เออ
ไม่ได้ไม่ได้
เมื่อกี้พูดเหมือนนิ่งจริงๆเลย
ใช่
เออ
เออ
ใช่
มันเคยเกิดขึ้นมาการเขานิ่งจริงๆอะเคยไหม
มีบ้างเวลาแบบ energy หมดอะไรเงี้ยฮะ
อ่าก็แปลว่ามี
ใช่ใช่
ใช่
อ่าโอเคยังพอมีอยู่บ้าง
มีมี
มีอยู่บ้างแต่ก็นิ่งได้ไม่นานแล้ว
อืม
อย่างที่บอกครับขอแก้ตัวเนาะ
อืม
เออ
นิ่งกันไม่นานเพราะทุกคนชอบถามว่าคินเป็นไร
อ๋อ
อ๋อ
แล้วเราจะปล่อยให้คินเป็นไรไปถึงเย็นก็ไม่ได้
อืม
อ่ะ
แล้วเลยต้องหาอะไรกินเข้าปาก
อ่า
เออ
แล้วก็พี่ครับผมหายแล้วก็ได้ <laughs> กินยากินอะไรให้มันหายแล้วก็บอกว่ากลับมาแล้วครับอะไรเงี้ย
อืม
ใช่
เรื่องนี้เรื่องที่เท่าไหร่แหละเรื่องที่สามแหละเป็นไงรู้มือกันมากขึ้นไหมคู่นั้นเขาเจอพวกเขารู้มือเลยนะ
สามครับ ใช่ โอ้รู้มือครับเรารู้มือพูดเลยเขารู้มือเขาอาจจะนิสัยคล้ายๆกันไง
รู้มือรู้มือ
อ่า
แต่อันนี้ค่อนข้างจะ
อ่า
contrast กันสุดขั้ว
คู่นั้นเขาอาจจะซนคล้ายๆกันหน่อย
อ่า อ่า
ใช่แต่คู่นี้คือ สุดยอดเลยแหละครับ
ยังไงอธิบายเขาว่าสุดยอดเลยนะครับ
กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ก็คือสุดยอดเลยแหละครับ
เอออธิบายให้พี่ฟังหน่อยสิครับมันสุดยอดยังไงกว่าจะถึงจุดนี้ได้
เออ
ก็ เนื่องจากที่ว่า
อืม
เอาจริง basic พื้นฐานซีเขาก็เป็นคนเงียบๆนั่นแหละครับเป็น
ครับ
introvert ผมเป็น extrovert แค่นี้ก็ต่างกันแล้วใช่ไหม
อืมอืม
แล้วก็สไตล์การใช้ชีวิตอะไรด้วยอะไรด้วยประมาณนั้นเนาะ ใช่แล้วก็เรื่องแบบว่าไลฟ์สไตล์แบบว่าผมเป็นคนจริงจังกับทุกอย่างซีก็เป็นคน
อืม
chill กับทุกอย่างอะไร
อ๋ออืม
ใช่ใช่ก็เลยแบบค่อนข้างจะ contrast กันไปก็ต้องหาตรงกลางระหว่างเรา
อืม
ตรงกลางระหว่างเรา
เออ
ครับ
อืมอืม
ตรงกลางระหว่างเรา
ใช่ครับ
ตรงกลางระหว่างเรา
ไม่มีสาววายตรงนี้ไม่มี
ไม่มีไม่มีเออไม่มีเลย
ยิ้มกุ้มกิ่มกันเลยล่ะ
ไม่มีหรอกไม่มีเลย
ไม่มีไม่มี
ก็อยากฟังมุมซีบ้างอะมุม
เอออยากฟัง
เอา
ซี
นะฮะ
มุมซีบ้าง
มุมสี
ครับก็อย่างที่คีนพูดอ่ะ
ถามว่าอะไรนะ เออ
ก็เหมือนหยินและหยางเนาะ
อืมอืม
อืมก็มันต้องมีตรงกลางที่จะมารวมกันได้อะ
อืม
ใช่แล้วก็หาจุดบางอย่างมาเชื่อมโยงกัน
อืม
ใช่ที่แค่เนี้ย
ทุก ทุกวันในจุดเชื่อมโยงกันคืออะไร
ตรงกลางระหว่าง
ตรงกลางระหว่างเราคืออะไร
งานเนี่ยครับ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ถูกก็ถูกก็ถูก
เออ
ถูก
เออ
คือเหมือนว่าพอซีมีประสบการณ์ในวงการบันเทิงมากขึ้น
อ่า
ซีก็จะเข้าใจว่าอะไรเป็นอะไร
อืม
แล้วก็จะทำสิ่งนั้นด้วยแบบว่าด้วยความเข้าใจของเขาเอง
เออใช่
อ่า
ประมาณนี้ใช่ครับ
อ่า อ่า
เมื่อก่อนผมไม่รู้ไงผมแบบ
ใช่
มาใหม่ๆ
อืม อืม
เนี่ยเขาไม่เข้าใจว่าทำไมต้องทำสิ่งนี้
ใช่
อืม
ซึ่งพอบอกไปเขายังไม่เข้าใจ
อืม
จนเขาเจอกับตัวเองเขาถึงจะเข้าใจ
อืม
ประมาณนี้ครับ
ชอบเรียนรู้ด้วยประสบการณ์ครับ
ใช่อาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ในอาจจะไม่มีครั้งที่สองครั้งที่สาม
แต่เราก็มาพร้อมกันไม่ใช่หรอ
อืมไม่โอ้ผมไม่เคยประกวดไม่เคยอะไรเลย
อ่
ใช่ใช่
ผมมาแบบว่า
า
ก็คือเข้ามาก็แบบมาเป็นนักแสดงเลยอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ใช่
อืม
อืม
ของเรามีประสบการณ์นะเนาะ
ไม่มีเหมือนกัน กำลังคือนึกในหัวอยู่ว่ากูก็ไม่มีประสบการณ์นี่หว่าอะไร
อุ้ยเราแบบมี ไม่แต่เรายังแบบมีแข่งมีอะไรมา
อืมยังมีแข่งมีอะไรยังรู้ไง
อ๋อ ก็จะมีพี่ทีมงานคอย grooming เราเป็น
ใช่
Project Alpha แบบว่าอันนี้ควรทำนี้ไม่ควรทำนะถ้าทำมันจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเขา
อืม
อืม
ก็จะบอกเรามาตลอดแล้วเราก็เลยแบบว่าเราก็เห็นตัวอย่างแล้วเราก็เลยรู้ว่าอันนี้ควรทำอันนี้ไม่ควรทำ
อ่าโอ้ยเติบโตมาอย่างดี
ใช่ สาธุบอกไปบอกพี่ทางพี่ production Project Alpha ได้เลยครับสอนมาอย่างดี
เออ เออ
พออยู่ด้วยกันอย่างนี้เรา passion เราชัดขึ้นไหมเส้นทางเราชัดขึ้นไหมที่บอกว่าอยากจะเดินไปด้วยกัน
อืม
ชัดชัด
อืม ยังไงยังไง
ชัดยังไง
ทำไมยิ้มแปลก
ชัด
เออ
ชัดชัด
ชัด
ชัดเลย
ชัดชัด
แปลกเหมือนกันเออยังไง
ชัดทุกตรง
ๆยิ่งพูดยิ่งแปลกอ่ะพี่
มันชัดยังไงลูกอธิบายหน่อยได้ไหม
เออก็เราก็อยากให้เออเรื่องนี้มันเขาเรียกว่าอะไรประสบความสำเร็จไง
อ่า
เรื่องใหม่ที่แบบว่าเราแบบจูนกันติดแล้วเราแบบ
อืม
เนื้อเรื่องคือดีมากแล้วก็แบบว่า นั่นแหละทุกอย่างมันดีไปหมด
อืม
แล้วก็อยากให้มัน
Success อะเนาะเออ
เออ success อะเนาะอืม
ซื้ออันนอด้วยซ้ำ
เออ success อะเนาะ
ก็อยากให้แฟนๆเห็นแบบถึงความ
ใช่ครับ
เออ
พยายามของเราเราก็แบบชื่นชอบ
ใช่ครับ
yes
ผลงานที่เราตั้งใจทำอย่างนี้เนาะ
เรื่องนี้ซีหมดแรงไปหลายยกเลยนะครับอยากจะบอก
เออ
รอดูได้เลย
ใช่งับ
เอออะอย่างอะไรอย่างเงี้ยอะอย่างคีนบอกสิว่าซีอะเขาเก่งขึ้นยังไงบ้างเรื่องนี้
อุ้ยเก่งขึ้นเก่งขึ้นเยอะมากเลยครับเพราะว่าเขาสามารถทำอารมณ์ได้15 วิแล้วเขาก็สามารถ น้ำตาเม็ดหนึ่งหยดมาได้
โอ้ยจริงป่ะ
แล้วติดกัน5 take อะผม
โอ
อืม
เห็นผมแบบ
้
โหยังทำไม่ได้เลย
เดี๋ยว ผมร้องไห้ตรงนี้เลยเอาจริง
ดีจริงป่ะ
อุ้ย
จริง
เอา
จริง
แต่
น้ำไหมเอาน้ำไหม
เอาน้ำไหม
เหมือนพี่นัน
ๆไม่เอาจริงๆอันนี้จริงๆ
เออต้องเติมน้ำเพราะว่าต้องเติมน้ำ
พี่พูดจริงเขาแบบโหดมากเรื่องนี้แล้วก็พอเหมือนพอมันเป็นตัวละครเจโรมอะเหมือนว่ามัน
เออ
ตอนแรกก็คิดว่ามันอาจจะแบบเล่นยากสำหรับเขาแต่ว่าเหมือนมันคลิกกับเขาแล้วตัวละครเจโรมเขาเลยแบบว่าเข้าบทบาทได้เข้าใจง่ายขึ้นแล้วก็รับส่งง่ายขึ้นเยอะมากเลยครับ
เขาเลยอินเขาเลยร้องไห้ อืม
ใช่ใช่
เรามีแบบสงสัยเฮ้ยไปทำอะไรมาวะอะไรเงี้ยแอบไปเรียนไม่บอกหรอปะ
ผมฝึกในความฝัน
ฝึกในความฝันตอน
อันนี้เรื่องจริง
อาจจะอินเป็นเจโรมไปหน่อย
นอน
อันนี้เรื่องจริงอันนี้ผมสาบานเลย
เออ อะยังไงยังไงอะ
คือเอา
ฝนกำลังจะตกด้วย ฟ้ากำลังร้องเลย
คือพี่อาจจะไม่เชื่อก็ได้แต่ทุกครั้ง
อ่ะ ครับ
ที่ผมฝันอะ
เออ
เหมือนผมจะฝันชอบฝันเรื่องแปลก
เออเออ
เช่น
ๆคือจริงๆมันไม่ได้เหมือนในเรื่องหรอกอันนี้คือชีวิตจริงผมนะ
เออเออเออพี่ตั้งใจฟังอยู่
พี่เหมือนไม่เชื่อผมเลยอะ
ไม่พี่ตั้งใจฟังอยู่ว่า
พี่ตั้งใจฟังอยู่ใช่ใช่
เป็นยังไงวะพี่สงสัยเหมือนกันพี่สงสัย
เออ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 พี่ลุ้นพี่ลุ้นพี่
ไม่
พี่สงสัย
ลุ้น
คือบางทีเราฝันใช่ไหมบางซีนดราม่าซีนอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า อ่า
ผมดึงตรงนั้นมาใช้
อืมเหมือนเราเล่นแล้วเราเก็บไปฝันด้วยอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
ไม่ใช่ครับ
เออไม่ได้เล่นแล้วเก็บไปฝันแต่เหมือนมันคิดเยอะมากกว่าว่าแบบเราจะเล่นยังไงดีแล้วอยู่ดีแบบคืนนั้นมันก็ฝันขึ้นมา
ไม่ อืม อืม อืม
แล้วมัน แล้วเหมือนกับว่ามันมีวันหนึ่งที่ผมอารมณ์ค้างเลยนะ
อืมอืมอืม
แต่ความฝันอะ
อืม
ผมร้องไห้ไม่หยุดเลย
คือตื่นมาแล้วเราก็ร้องไห้ต่อเงี้ยเหรอ
เออเป็น 10 นาทีอะพี่
โอ้
อืม
ทำไมแสดงว่าเครียดนะเนี่ย
แล้วผมก็ เลยเข้าใจไว้ว่า
อืม
การที่เขาไม่สามารถเอาตัวละครออกจากความฝันได้มันคืออย่างนี้ไง
อ่ามันเป็นแบบนี้
เออผมก็เลยเข้าใจว่ามันเป็นยังไง
อืม
ใช่
ใช่
พอไปเล่นเราก็เลยเหมือนแบบเอาความรู้สึกจากที่เราฝันไปใส่ตรงนั้น
เออเรา ใช่
อืมมันก็เลยร้องไห้ได้
ใช่
เห็นไหมพี่เชื่อ พี่เชื่อจริงๆพี่เชื่อ
พี่เคยเป็นปะ พี่เคยเป็นปะแบบนอนอยู่ดีแล้วร้องไห้ขึ้นมา
พี่เชื่อ เคยแบบเวลาเราฝันร้ายอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหม ใช่
จริง จริง
อย่าทำให้พี่ดูแย่จริงพี่
จริงปะ
จริง
เชื่อ พี่เชื่อ ยังไงเชื่อจริง
ครับพี่ว่าไงผมว่าดีพี่
ดีเออแต่แปลกไม่เคยมีใครแบบว่าเขาจะเรียนรู้วิธีการที่จะร้องไห้จากแบบอย่างนี้มาก่อนอะไรเงี้ย
อืมใช่
เออด้วยความที่ผมมันจะคิดเยอะด้วย
เออเออเออ
เหมือนอยากเล่นตรงนั้นให้มันได้แล้วมันคิดเยอะไง
อ่ะ อืม
แล้วพอฝันปุ๊บเอ้ยมันปลดล็อกเลยนะ
อืมอืมอืม
เหมือนอารมณ์เหมือนผม เขาเรียกว่าอะไรอะต้องมีประสบการณ์ตรงนั้นก่อนผมจะทำได้
อ่า
เหมือนเราเห็นภาพในความฝันแหละว่ามันคืออะไร
อืม
เราก็เหมือนกับดึงตรงนั้นมาแต่เราก็ปนกับชีวิตจริงด้วยนะว่าเราเคยเจออะไรมาบ้างใช่
อืม อืมอืม มันก็เหมือนนิมิตในเรื่องใช่ไหม
ใช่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 ก็แอบคล้ายอยู่ตอนผมได้ยินครั้งแรก
ใช่
อ่าอ่า
ใช่ครับเพราะเขา
เราก็ตกใจเหมือนกันใช่ไหมที่เขาเล่า
ตกใจตอนแรกตอนที่เขาเล่าว่าเขาใช้ปกติมันจะมีใช้เครื่องมือในการแบบว่าปกติของผมมันจะเป็นดู MV ดู music ดูฟังเพลงเศร้า ของเขาจะเป็นของแบบว้าวว้าวซ่าเหมือนกันไม่ใช่ว้าวซ่าว้าวอ่ะ
อืม ว้าว
ว้าวเหมือนกัน
ว้าวเหมือนกันเงี้ย
อืม
เออเออแต่แอบแอบแอบเอยแอบตกใจเครียดแทนเขาไหมว่าเอ้ยเพื่อนเราจะแบบเออเครียดไหมอะไรอย่างเงี้ยไหม
ใช่
พอเขาเล่า
เขาเป็นคนที่เครียดแล้วเขาไม่บอกใครอะ
อืม
สีหน้าเขาก็บอกได้ยากรู้อีกทีหนึ่งก็ตอนที่เขาหายแล้วหรือว่าเขามาเล่าให้ฟังเอง
อืม อืม อืม
ใช่เขาเป็นคนชิลที่คิดมากครับ
อืม
แล้วแต่อารมณ์ชิลก็คือชิลบางทีก็ทำให้ดูไม่ออกว่าเขาชิลจริงไหมหรือเขากำลังคิดมากอยู่อะไรเงี้ย
แล้วแต่อารมณ์ อืม อืมอืม
ใช่ครับเราก็ต้องแบบว่าเขาจะเป็นคนใช้เวลากับตัวเองเป็นส่วนใหญ่
อืม
อ่า
ใช่
แล้วทุกวันนี้ยังเป็นแบบนี้ป่ะขี่เลยสิ
อุ้ยอุ้ยเป็นนะแบบบางทีเราเครียดเราไม่รู้ตัว
ยังเป็นอยู่ หรอ อืม
ใช่เหมือนต้องมีคนมาทัก
ก็ยังแบบว่าฝัน หรอ
บางทีเขาจะออกมาทางพฤติกรรมแบบ
ใช่
บุคลิกภาพเขาอะ
อืม
อืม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 
มันจะดูออกจากตรงนั้นใช่ครับ
อืม อืม
ถ้าวันไหนเขาแบบว่า รู้สึกว่ามันดีดแปลกๆไม่ใช่ถ้าวันไหนที่เขาดูอะไรแปลกๆอันนั้นก็ มีส่วนเท่าที่ผมสังเกตนะไม่รู้จริงไม่จริง
จริงเหรอจริงป่ะ
จริงๆวันไหนที่แบบว่ามี energy แปลกๆอะแล้วมารู้ที่หลังอะส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นวันนั้นที่เขาแบบ มีอะไรในหัว
อืม
ใช่
อ๋อหรือเขาพยายามแบบ
เออพยายาม boost ตัวเองใช่ใช่กดทำตัวเอง
เหมือนแบบพยายามกดความเครียดเอาไว้
อุ้ยมันเป็นคนแปลกเหมือนกันเนาะ
ใช่
ไม่
อุ้ย
ไม่แปลก
ไม่
เพิ่งสังเกต
หรอก
เป็นวิธี
ตัวเองจริงเหรอ
มันเป็นเรื่องปกติ
เป็น
จัดการ
นะ
เหมือนกัน
ในแบบเรา
มันเป็นเออมันเป็น
ใช่ใช่
ใช่คือผมมีเรื่องอะไรผมไม่ค่อยบอกใครไง
มันมีมัน
อ่าอ่า
ใช่ ไม่บอกเลยดีกว่า
แต่หลังๆมานี้คือแบบ ผมก็ต้องบอกเขาเรียกว่าอะไรหรือผมก็ไม่บอกเหมือนเดิมวะ
อืม
อืมบอกมากขึ้นบอกมากขึ้นบอกมากขึ้น
แต่จริงๆอ่ะผมอยากบอกผมอยากบอกแต่ว่า
อืมอยากบอก
มันก็ไม่รู้จะบอกไงใช่ไหมล่ะ
อ่า อืม
เราคิดว่าเราจัดการเองคนเดียวได้แต่จริงๆมันก็ไม่ได้
มันก็ไม่ไหวใช่
อ่าอ่ามันก็เลยไปแสดงออกทางด้านตรงนั้นแทน
อืม อืมอืม
ใช่ครับ
เออไปฝันแทนอืมอ่ะแต่ถือว่าเป็นข้อดีที่เอามาใช้กับการแสดงได้
อืม
ใช่ครับใช่
เก่งมากเห็นไหม
ถึงมากจริงๆ
เออ
แล้วก็เรื่องร้องเพลงครับ
ครับ
เออ
เขาเป็นคนที่ผมเขาเป็นคนไม่ได้ร้องเพลงเพี้ยนอยู่แล้วอะคือโชคดีที่
อืม
basic เขาไม่ร้องเพลงเพี้ยนก็คือพอให้เขาแบบมั่นใจแล้วก็เขา
อ่า
แบบเวลาแบบครูร้องเพลงไกด์เขานิดหน่อยอะเขาก็จะพอเขามั่นใจได้แล้วเขาก็ได้เลย
อืม
อย่างเช่นแบบว่าอาจจะได้ยิน trailer อาจจะมีเสียงเขาหน่อยผมรู้สึกว่านี่คือดีขึ้นมากเลยนะครับแบบว่า
อ่า เออเออเออ
ดีขึ้นเยอะมากๆเลยเพราะว่าตอนที่ผมแบบได้ยินเพลงผมแบบเฮ้ยซีสุดยอดมากอะไรเงี้ยทำอะไรมาสิบอกไม่ทำอะไรแค่แบบแค่มั่นใจขึ้นอะไรเงี้ยใช่ใช่ไหม
อ่า
ใช่ใช่ผม เมื่อก่อนเป็นคนขี้อายอ่ะ
ใช่
อืม
เออพี่ไม่เชื่ออีกละ
อะไรเนี่ย เชื่อลูกเชื่อ
เมื่อก่อนเป็นคนขี้อายอ่ะแบบ
พี่ไอายเออ
พอมั่นใจมันก็กล้าทำอะไรมากขึ้นอะไรเงี้ย
อืมอืม
เหมือนเราขี้อายเราเวลาลองร้องเพลงเราเหมือนร้องอยู่ในคอ
ใช่ใช่
เราแค่ต้องเปล่งเสียงมันออกมา
แค่ต้องอาปากเยอะ
เออ
ใช่อ่ะปากเยอะ
เออ นี่ไงเราก็พูดมากขึ้นก็แสดงว่าเราก็แบบมั่นใจมากขึ้น เออ พอเขาบอกว่าเราแบบ
ตอนเนี้ย
ตาไม่เชื่อ
ไม่พูดมากขึ้นคือตอนเนี้ยหมายถึง
ไม่พอเขาบอกว่าเออพอเขาบอกเราเก่งขึ้นในเวอร์ชันเนี้ยเราเองภูมิใจกับตัวเองไหมพอได้ยินอ่ะคนข้างๆชมว่าเราเก่งขึ้นนะตรงนี้อะไรเงี้ย
อืม ก็ ก็ดี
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 เอาจบเลย
ดีจริงปะเนี่ย
ก็ดี
ดีจริงไหมเนี่ย
ไม่เพราะเราก็พยายามพัฒนาไงเรารู้ว่าตรงไหนเราไม่
อ่า
นั่นเราก็พัฒนา
อืม
ใช่
โอเค เอาพูดถึงเขาบ้างทีนี้เอาพูดถึงเขาบ้าง
ครับ อุ้ยเขาเก่งอยู่แล้ว
หรอ
เออเขาเก่งอยู่แล้ว
หรอในโลกนี้ไม่มีใครเก่งเท่าเขาเลยเหรอ
โอ้โห
หรือเขาเก่ง
เออ
อุ้ย
ที่สุด
เออ
พี่จี้จุดเหมือนกันนะ
หรือเขาเก่งที่สุดในใจเรา
แต่เขาเก่งที่สุดในใจผมไง
เออ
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 เป็นไงล่ะ
เลิศเลยล่ะ
ผมต้องไล่ล่าคว้า
เออ
เออต้องก่อน
เออ
โดนตัวไหนมา ผมว่าผมไม่ได้ดีดขนาดนี้โอ้ไม่ได้อะไรขนาดนี้
เออเป็นเวอร์ชั่นใหม่ไง
เป็นเวอร์ชันของเขาเองที่ผมบอกแล้วใช่เนี่ยเจโรประมาณนี้ครับ
เป็นเวอร์ชันของเขา อืม
จริงๆ <laughs> เอาจริงๆผมก็เป็นอย่างนี้แหละแต่ผมแค่ไม่กล้าไม่
เออ
แค่เขิน
กล้า
เออนี่ไงพี่ก็ดีใจที่ได้เห็นสีเวอร์ชันนี้ไง
ใช่
ใช
ครับ
่
อุ้ยแต่พี่พูดไอ้คำประมาณนี้มาประมาณ5
น้ำตาไหลเลยพี่เขาน้ำตาไหลเลย
ถึง 6 รอบ
ซึ้งแบบอินอินพี่อินอินอิน
อะไรนะ
ฮะอ๋อไม่มีอะไร
เดี๋ยวไปฟังใหม่ก็ได้
เอออ่ะ
เออ
ขอถามเรื่องนี้หน่อยเออน้องน้องนุ่ง
ครับน้องนุ่ง
อ๋อน้องนุ่งน่ารักมากชอบครับ
น่ารักมากไหมครับน้องนุ่งชอบพุงดำเพราะชอบนั่งกับพื้น
เออ
เวลาชอบแบบหิวบนหิวอะไรเงี้ยเขาก็จะมองมาหาเรา เหมือนแบบกินเราสิกินเราสิแต่พอเราขอกินหน่อยได้ไหมเขาก็จะงอน
เออ
เขาอาจจะไม่พูดเขาบอกว่าเขาอาจจะอากูช่วยหน่อยช่วยหน่อยแล้วอากูไปพูดว่ากินหน่อยได้ไหมอาจจะไม่ใช่อะ
เออ
ไม่แต่แบบเออเราแบบลูกเราแบบแฟนๆเขาก็แบบเอ็นดูไงใช่ไหมยาย
เอ้ย
ใช่
น้อง
ยาย
ใช่
น้องเป็น
คุณยายคุณย่าเด็ก
น้องโดนแกล้งอ่ะโดนลุมอ่ะที่เห็นอะใน
เออ
X อ่ะ
แต่น้องเขาแบบเป็นคนน่ารักเนาะไม่ซนแบบ
อืม
ไม่สนไม่สน
เหมือนเพื่อนคน
เรา
เหมือนลู
อื่น
จะพาดพิงถึงใครหรือเปล่า
น่าเหมือนเมี่ยน ลูน่าเมี่ยง
ๆอะไรครับ
ทำไมอ่ะมีฝังใจอะไรกับเขา
เขาแกล้งลูกเราวะ
โห
เขาแกล้งลูกเราเหรอ
เมี่ยง นุ่งตกอยู่เมี่ยงขาไปเขี่ยเลยอ่ะผมจะไปคุยพี่เบิร์ดพี่ซันต้าแล้ว
เออ
เออ
ยังไงเราฟ้องพ่อเขาแทนเลย
เออ
ยังไม่เจอทักไปหายังไม่ตอบเลย
อืม
เอาทักไปหาไม่ตอบด้วย
ทักอะไรเอ็กซ์ไวแท็กไปเอ็กซ์ไวยังไม่ตอบใช่
เอออ๋อเขาไม่ว่าเขาอยู่ด้วยกันอยู่ไง
อยู่ด้วยกันอยู่เขาสวีทกันอยู่
เออคุณ
เออ
เมี่ยงอาจจะแบบว่าโดนแบบว่าโอ้เมี่ยงอาจจะอิจฉาก็เลยแบบมาลงที่นุ่งก็เข้าใจได้เพราะฉะนั้นเมี่ยงรักเมี่ยงเหมือนกัน
เออ
อ๋อ
อืม
ไม่เรียกเมี่ยงนะเรียกมันเมี่ยง
เมียงเมียงเราเรียกเมียง
เออแต่ลูกเราก็น่ารัก
เออ
ใช่ครับน่ารักอาจารย์ว่าชอบมากเลย
อืม
ว่าไงนะ
น้องนุ่ง
อะไรนะ
จะว่าน้องนุ่งไงน้องนุ่ง
น้องนุ่ง
อ๋อใช่ชอบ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 น่ารักมาก ได้ซีมันเต็มๆอ่ะ
เออ เออน่ารักได้ซีมาเต็มเต็ม
ซีคนเดียวนะ
เลิศเลยล่ะ
เออ
ครับ
ก็ยอมเออก็ยอมรับเลยได้
เอาสิ
ไม่
ฮะ
ซีมาเต็มเต็ม
แบบไม่มีร้อง
เฮ้ยผมไม่อยากเถียง
อืม
สักหน่อยเหรอ
จาว่าแล้วว่าเหมือนเถียงกับเด็กอ่ะ
อุ้ย
อุ้ย
เขาว่าเราเหมือนเด็กอ่ะ
นี่ผม เจอคีนครั้งแรกผมสั้นๆตอนเด็กอัลฟาสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
จาว่าให้พูดไหม กลับมานี่
ไปแล้ว
โหไม่กล้าเลย
เอออ่าเออ
เออ
ครับผม
อ่ะก็มีน้องนุ่งก็เป็นสีสันในชีวิต
ใช่ครับน่ารักมาก
ใช่ใช่
ยืนยันว่าเขาเหมือน
เหมือนแล้วแต่คนตัดสินใจเลยครับผมอะไรก็ได้เหมือนพ่อเหมือนแม่ก็น่ารักหมด
เออมีอะไรคาดหวังในลูกเราไหม
ก็อยากให้ลูกเกเรขึ้นบ้างก็ได้ไม่ให้โดนคนอื่นแกล้งอะป้องกันตัวอยากให้ไปเรียนยูโดมากเลย
เดี๋ยวอีกหน่อยสังคมจะหล่อหลอมเอง
เออ ใช่ไหมเดี๋ยวน้อง
เยาวชนจะเริ่มมอมแมม
ผมจะให้แบบว่าแล้วนุ่งฮึดแล้วก็
นุ่ง
เออสู้ลูกเออเดินได้เดิน
จับเมี่ยงทุบ ใช่
เขาเรียกเราว่าอะไรอ่ะ
ได้เดินได้
เรียกอาเฮียกับอากูครับ
หรอ
ใช่
ใช่ผมอากู
เป็นอาเฮียกับอาทำไม
ใช
เพราะว่า
่
คนเก่าๆสมัยก่อนเขาจะบอกว่าถ้าเกิดว่าเรียกให้ห่างตัวลูกลูกก็จะน่ารักลูกก็จะแบบว่าลูกก็จะแบบเขาเรียกว่าอะไรอะลูกก็จะแบบเติบโตด้วยแข็งอย่างแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยเป็นเคล็ดเป็นเคล็ด
ใช่
เป็นเคลส
ใช่เป็นเคล็ดเป็นเคล็ด
ไม่โอมากไม่โอมากเออ
ไม่โอมากใช่ใช่แต่สุดท้ายก็โออยู่ดี
ชอบว่าอาเฮียกับอากู อ่ะโอเคงั้นสุดท้ายอาเฮียกับอากูฝากซีรีส์หน่อยค่ะ
ได้ครับ ก็ขอฝากซีรีส์ไหนใครว่าพวกมันไม่ถูกกัน Head to Head นะครับ ทุกวันอาทิตย์เวลา2ทุ่มครึ่งทางช่อง GMM 20ทางช่อง GMM 25 แล้วก็ทางแอปพลิเคชัน TrueVisions Now นะครับ เริ่มตอนแรกวันที่ 26 ตุลานี้ครับ
ครับก็ขอฝากงานด้วยนะครับFirst EP ครับผมในใครว่าพวกมันไม่ถูกกัน Head to Head The First Round ครับผมวันอาทิตย์ที่ 26 ตุลาคมนี้นะครับดูพร้อมกันที่ Cinema 15 SF World Cinema Central World ชั้น 9 นะครับผม
ใช่ครับผม เปิดจำหน่ายบัตรในวันที่ 18 ตุลาคมนี้นะครับ ที่ Thai Ticket Major ทุกสาขาแล้วก็ทางออนไลน์ก็ได้ครับ
ฝากด้วยนะครับ
ฝากไว้นะครับ สนุกมากแน่ๆเลยครับ สนุกมากแน่ๆ สนุกมากๆเลยครับ
เรามาดู EP 1ไปด้วยกัน
แน่ๆใช
เรามาดู
เนาะ
EP 1มาด้วยกันว่าเจโรมกับจินเนี่ยจะทะเลาะกันเรื่องอะไร
่
แล้วก็เจโรมหรือจินใครจะเริ่มก่อน และสำคัญที่ทุกคนชอบถามกัน จินกับเจโรมใครชอบก่อนไปดูเลยครับผม
เออ
แล้วซีกับคีใครชอบก่อน
ว้าย
ว้าย ว้าย
เอาไม่ตอบอ่ะ
ไม่ตอบ
อะไรครับ
ไม่ตอบอ่ะ
อ่ะ
ไว้ไปดูในซีรีส์มีคำตอบครับ
อ่า
ใช
ใช่ค่รับ
อ๋อถ้าซีรีส์ตอบว่ายังไงก็คืออย่างนั้นเลยเหรอ
เออ
ใช่ครับ เอ้ยไม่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 ใช่ไม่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 ใช่
ใช่
เออ
รู้เลยว่าในซีรีส์ใครชอบก่อน
เออ เออ
<laughs> เดี๋ยว
โอเคเรียบร้อยค่ะฝากอินเสิร์ต